เธอยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าเธอโกงเงินบริษัทไป
ฉันยอมรับเฉพาะส่วนที่พ่อกับแม่ฉันเอาไปใช้โดยไม่รู้เรื่อง แต่ที่เหลือ ฉันยืนยันว่าฉันไม่ได้โกง
ฉันนึกแล้วว่าผู้ร้ายปากแข็งอย่างเธอไม่ยอมรับสารภาพง่ายๆแน่
ทำไมคุณไม่สอบสวนให้รู้แน่ก่อนล่ะว่าใครเป็นคนผิดกันแน่
หลักฐานก็ระบุอยู่ชัดเจนน่ะยังต้องสอบสวนอะไรอีก เธอเตรียมตัวหางานใหม่ แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ได้เลย
ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่เพื่อพิสูจน์ให้คุณรู้ให้ได้ว่าฉันไม่ได้โกงคุณ
ถ้าเธอไม่ได้ทำแล้วใครทำ
ก็อย่าเลขาหน้าห้องคุณยังไงล่ะ
พี่หวาน เรายังไม่มีหลักฐานเลยนะ
โอ๊ยต้องใช้หลักถงหลักฐานอะไรกันอีกตอแหลออกนอกหน้าสักขนาดนี้นะ ฉันจะบอกให้นะ วันนั้นนะอยู่ๆมันก็หาพวกเราจะทำร้ายมันหาว่ามีแกล้งผลักมัน โกหกกันหน้าด้านๆแบบนี้ไม่มีใครแล้วอีนี่แหละที่ใส่ร้ายน้องฉันว่าโกงเงินบริษัทคุณ
เธอกำลังจะบอกว่า คุณอันหลอกให้เธอเซ็นเอกสาร แล้วคนที่ปลอมลายเซ็นฉัน ก็คือเลขาของฉันเองนี่นะ
ฉันทำงานทุกชิ้นตามที่คุณอันสั่ง และเอกสารทุกชิ้นที่ฉันเซ็นก็ต้องผ่านคุณอัน ส่วนเรื่องปลอมลายเซ็น ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
โอ้ยจะเป็นคนดีทำไมวะไอ้มีนบอกไปเลยสิว่ามันเป็นคนทำอะฮะ
แต่มีนไม่เคยเห็นกับตานะพี่หวาน
คนมันจะโกงมันจะทำต่อหน้าเองหรือไง
สรุปว่าเธอไม่ได้โกงเงินบริษัทไปใช่ไหม
คุณเชื่อฉันแล้วเหรอคะ
นอกจากเธอจะโดนคุณอันใส่ความแล้วเธอยังโดนอะไรอีก เธอยังโดนคุณอันหลอกจับมือ ให้เซ็นชื่อปลอมลายเซ็นฉันด้วยหรือเปล่า หรือเธอยังโดนคุณอันหลอกให้ไปหาเสี่ยบรรทูล หรือเธอยังโดนคุณอันหลอกให้ใส่ชุดของนุช หรือเธอยังโดนคุณอันหลอกให้ไปยืนอยู่กลางถนน นี่คือวันที่นุชถูกรถชนคืนนั้นด้วยใช่ไหม เลิกกล่าวหาคนอื่นสักที ใครๆเขาก็รู้ธาตุแท้ของเธอหมดแล้วขนาดพี่หมอยังรู้เลย
คุณหมอรู้เรื่องอะไรคะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
จะทำให้ฉันหมดความอดทน จนต้องแจ้งจับเธอข้อหาฉ้อโกงอีกเลย
ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไรเพียงแค่คิดหัวใจก็สั่นหวั่นไหว กับเธอคนนี้ฉันก็ไม่เข้าใจไม่รู้ฉันต้องมนอะไร ไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเหมือนกัน